ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการเข้าใช้งาน Google Meet นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แนะนำให้เราเข้ากับเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ เพราะมันก็จะเป็นในของGoogle พัฒนามา หลังจากนั้นนะคะให้เราไปคลิกนะคะ add another account ก็คือเพิ่ม account ที่เป็น account ของ Google นะคะ หรือว่าถ้าเกิดของใครที่ล็อกอินด้วย Gmail อยู่แล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้เลย ก็คือเดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูใหม่นะคะเสร็จแล้วเราก็เข้าอีเมลของเราเข้าไปเสร็จแล้วก็กด next นะคะ พิมพ์อีเมลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เช็คความถูกต้องแล้วก็กด next ได้เลยหลังจากนั้นใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะคะใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะคะ กด next ได้เลยค่ะ
โอเคกลับมาจริง
นะคะ หลังจากนั้นก็คือมันจะเข้านี่ลองคลิกดูนะคะ ก็จะเป็นชื่อ account ที่เราล็อกอินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นอีเมลของเรา หลังจากนั้นจะปรากฏเป็น 9 จุดด้านซ้ายรูปโปรไฟล์นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราเลื่อนหา Google Meet ให้เจอนะคะคลิกเข้าไปได้เลยตอนนี้นะคะก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา คราวนี้ก็คือเราต้องการที่จะมันจะมีเป็น 2 ช่องขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็น new meeting ก็คือในกรณีที่ว่าเราเป็นครูผู้สอนเนี่ยต้องการที่จะสร้างห้องนะคะ ก็คือสามารถคลิก new meeting ได้เลย แต่ในกรณีที่ว่าเรามีเลขรหัสที่เรามีคนส่งมาให้หรือคุณครูส่งมาให้ที่เราเป็นผู้เรียนหรือเป็นผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ก็ให้เราสามารถที่จะ enter a code or link ก็คือสามารถที่จะใส่เลขตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะโอเค แต่ในกรณีนี้ก็คือจะสอนในกรณีที่ว่าเราเป็นครูผู้สอนนะคะ หรือเป็นผู้สร้างห้องประชุมนะคะ เราไปที่ new meeting นะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็น create a meeting for later ก็คือเป็นการที่เราจะไว้จัดประชุมไว้ทีหลัง เช่นเราตั้งเวลาล่วงหน้านะคะ ก็คืออาจจะมีการจัดประชุมในวันถัดไป หรือในคราวถัดไปนะคะ ที่ไม่ใช่ปัจจุบันอันที่2ก็คือจะเป็น start instant meeting นะคะ ก็คือจะเป็นประชุมณเนี่ยค่ะ เราจะสร้างห้องประชุมตอนนี้เลย แล้วก็อันที่3ก็คือเป็น schedule in Google Calendar นะคะ ก็คือจะเป็นในกรณีที่ว่าเราสร้างโดยใช้ Google Calendar นะคะ สร้างปฏิทินไว้ แล้วก็กำหนดวันประชุมไว้ จะเป็นวันไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวส่วนวันนี้นะคะ จะเข้าแบบง่ายๆ ก็คือจะสอนวิธีของวิธีที่เครื่องหมายบวกตรงกลางนะคะ ก็คือสามารถเข้าห้องประชุมแล้วก็จัดการเรียนการสอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวจะมาแนะนำในคลิปถัดไปนะคะโอเค หลังจากนั้น Google Meet Google มันจะปรากฏขึ้นมา Meet Google Com want to use ต้องการใช้ไมค์ต้องการใช้กล้องนะคะ แล้วกด allow ได้เลย โอเค โอเคนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะปรากฏเป็นบล็อกอันนี้ขึ้นมานะคะ แสดงว่าเนี่ยตอนนี้เรา เนี่ยเราสามารถสร้างห้อง ได้มาแล้วนะคะ เข้ามาในห้องได้แล้ว โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะก๊อปเลขตัวนี้เนี่ยค่ะนะคะเนี่ยมันจะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาใช่ไหมคะ หรือเราจะก๊อปเลขตัวนี้ หรือเราจะเพิ่มเพื่อนก็ได้ในกรณีที่ว่าเรารู้อีเมลของเพื่อนใช่ไหมคะ หรือว่าต้องการที่จะเชิญผู้เข้าร่วมประชุม หรือต้องการรู้อีเมลนักเรียนเนี่ยค่ะ เราก็สามารถ add other เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปได้เลยนะคะ เลือกอีเมลไปเลย แต่กรณีนี้ก็คือจะสอน แบบ ก๊อปลิงก์นะคะ ไปวางไว้ใน Line ไปวางไว้ใน Inbox ไปวางไว้ในอีเมลอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้มีคนสามารถที่จะเข้าถึงโดยการใช้โค้ดที่เราก๊อปไปเนี่ยค่ะ เพื่อมาเข้าเรียนนะคะโอเค เราก็สามารถก๊อปลิงก์อันนี้ไปส่งในไลน์กลุ่ม แต่อันนี้ก็คือจะทดสอบระบบให้นะคะ เดี๋ยวจะขอส่งไปที่ โอเค เพื่อนของเรานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลิงก์แบบนี้นะคะ เวลาส่งคลิกประมาณนี้ หรือนะคะ ถ้าเกิดเรา จะสามารถเอาแค่เลขตัวด้านหลังมาได้ไหม ลองดูก่อน จะเอาแค่ตัวเลขด้านหลัง เราก็สามารถก๊อปแค่ด้านหลังตรงนี้นะคะCtrl C วางไว้เพื่อนแค่นี้ก็ได้นะคะ ก็คือเพื่อนเนี่ยค่ะสามารถเอาเลขตัวนี้เนี่ยค่ะไปเข้ารหัสที่เป็นใน นามของผู้เรียนหรือผู้เข้าร่วมประชุมได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราส่งลิงก์ไปให้ในห้อง ในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ หรือจะไปส่งทางข้อความอะไรต่างๆก็ได้โอเค หลังจากนั้นก็ให้เราปิดไปเลย เรา copy เรียบร้อยแล้วนะคะให้เราปิดไปได้เลยโอเค หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นผู้ สอนนะคะ ก็คือให้เราจัดการตัวเองก่อนเลยค่ะ ให้เราสามารถที่จะทดสอบก่อนได้เลยนะคะว่า ไมค์ของเราโอเค ทดสอบกล้องนะคะ อันนี้ก็คือกล้อง โอเค แล้วก็ส่วนของนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการแชร์นะคะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายกัน เดี๋ยวให้มีผู้เข้าเรียนมาก่อนโอเค แล้วก็ถ้าเกิดเรา ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่วางได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบ โดยมีผู้เข้าเรียนนะคะ จากลิงก์เมื่อกี้ที่ คุณครูส่งไปให้แล้ว ก็คลิกไปเลยที่ LINE นะคะ แล้วก็ไปที่ ไลน์กลุ่มของเรานะคะเนี่ยก็จะมีเลข ถ้าเกิดว่าเราลองคลิกก่อนที่เขาส่งลิงก์เข้ามาให้เนี่ยค่ะ สามารถคลิกเข้าได้ไหมนะคะ ถ้าคลิกเข้าได้ก็คือสามารถที่จะเข้าร่วมประชุมเลยก็ได้ แต่ในกรณีนี้ก็คือถ้าเกิดปรากฏแบบนี้นะคะ ก็เราก๊อปแค่เลขนะคะก๊อปเลข คัดลอกนะคะ แค่ตัวเลขเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยคัดลอกตัวเลขเซตนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิด Google Meet รูป Meet ที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ วิธีการดาวน์โหลดก็ได้อธิบายไปก่อนคลิปหน้านี้แล้วนะคะ วิธีการดาวน์โหลดในมือถือคลิกที่โปรแกรม Meet นะคะ ถ้าเกิดเป็นในรูปแบบของมือถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกับที่เราเป็นผู้สร้างห้องเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าด้านหลังก็คือเมื่อกี้เราจะให้โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยค่ะเป็นผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ เราก็คลิกมาไปเลยป้อนรหัสที่เราได้ไปเมื่อกี้นะคะก๊อปมาแล้วก็กดวางได้เลยโอ้ก็ใส่พิมพ์เพิ่มไปเมื่อกี้ก๊อปไม่ครบนะคะ กดจอยนะคะ หรือว่าคลิกเข้าร่วม โอเคนะคะ ก็จะปรากฏ เนี่ยในมือถือก็จะเช็คเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ในมือถืออันนี้จะเป็นเหมือนในมือถือก็จะเป็นเหมือนกับเป็นนักเรียนที่เข้าร่วมนะคะ ก็สามารถเช็คไมค์เช็คกล้องนะคะ ตัวหน้าเช็คไมค์นะคะ ถ้าเกิดต้องการที่จะพูดให้มีเสียง ก็สามารถที่จะกดรูปไมค์ให้มันเปิดแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้คุณครูเห็น ที่ปิดกล้องก็ได้นะคะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าร่วม พอเรากดเข้าร่วมนะคะ ในมือถือที่หน้าจอของเราก็คือจะเพิ่มจะมีคำเนี่ยจะมีจากเครื่องเนี้ยค่ะ เข้าร่วมไปขอเข้าร่วมประชุมนะคะ ก็ให้เรากดที่คำว่า admit นะคะ อันนี้ขอตั้งไว้ข้างๆได้ไหม ลองดูที่หน้ากล้องโทรศัพท์มือถือนะคะในก็คือจะเป็นแทนด้วยผู้เรียนนะคะ ที่หน้าจอโน้ตบุ๊กของคุณครูก็คือจะแทนด้วย คุณครูผู้สอนนะคะกด admit เสียงมันจะก้องนะคะ เพราะว่าเสียงมันชนกันนะก็ขอปิดลำโพงแล้วก็ปิดไมค์นะคะ โอเค เสียงมันจะได้ไม่ชนกันนะคะ โอเค เพียงเท่านี้เนี่ยค่ะ เราก็สามารถจะเข้า ห้องเรียนของ Google Meet ได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเห็นอะไรไหมโอเคนะคะ ในมือถือ อันนี้เป็นหน้ากล้องของคุณครูนะคะ ผู้สอนแล้วก็เนี่ยคุณครูก็จะเห็นนักเรียนนะคะ นักเรียนก็คือจะแทนด้วยกล้องตัวนี้ มองเห็นไหม โอเคนะคะ กล้อง นักเรียนก็คือจะอยู่ที่จอนะคะ ตอนนี้ กระเป๋าสมมติว่ากระเป๋านกฮูกเนี่ยคือผู้เรียน <laughs> มองเห็นไหมโอเค สมมตินกฮูกส่งเป็นนกฮูกแล้วกันเนาะส่งเป็นนกฮูก สัญลักษณ์ของอะไรนะ ความรู้นะนกฮูกโอเค สมมตินกฮูกเป็นผู้เรียนนะคะ ก็คือ เราก็จะเห็น คุณครูอยู่ทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็นกฮูกเป็นผู้เรียนอยู่ โอเค คราวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่ม ตรงส่วนนี้นะคะไมค์อันนี้ก็คือจะเป็นไมค์ของครูผู้สอนนะคะ ก็สามารถถ้าเกิดเราไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงเราก็สามารถที่จะปิดก็ได้เปิดกล้องปิดกล้องนะคะ คุณครูก็จะไม่เห็นแล้วนะคะ ไม่เห็นคุณครูแล้วแต่ว่าเรายังเห็นนักเรียนอยู่นะคะ นักเรียนก็คืออยู่ที่มือถือฝั่งนู้นเดี๋ยวจะให้ดู นั่นมือถือนะคะ แทนด้วยมือถือนักเรียนส่องไปที่กระเป๋าอยู่ <laughs> โอเค ได้แทนด้วยนักเรียนนะคะคราวนี้ ครูก็เปิดกล้องนะคะ ธรรมดาปกติ อ้าวให้สมมติว่าคุณครูมีไฟล์ต้องการที่จะแชร์ไฟล์ PowerPoint นะคะ สมมติว่าคุณครูมีไฟล์ PowerPoint ที่ต้องการที่จะนำเสนออยู่ ก็ให้คุณครูไป เตรียมไฟล์ PowerPoint ของตัวเองก่อนนะคะ เราต้องการที่จะ นำเสนอนะคะสไลด์โชว์ของเราโดยการผ่านจะเป็นPowerPoint หรืออาจจะเป็น Word ไฟล์ Word หรือไฟล์ต่างๆนะคะ ให้เราคลิกไปที่Present Now ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะ คลิกไปดูก่อนนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 หน้าจอ Your entire screen ก็คืออันแรกนะคะ ก็คือจะเป็นมันก็จะแชร์ หน้าจอของเราอะค่ะ หน้าจอของเรามีอะไรอยู่ ก็คือมันก็จะแสดงผลหน้าจอตามที่ เราแสดงผลนะคะก็คือจะโชว์สกรีนของเรา อันที่ 2 ก็คือจะเป็น Windows ก็คือเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแชร์ไฟล์พวก PowerPoint ไฟล์พวก Word นะคะ Microsoft Word ให้ นักเรียนดูนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกเมนูที่ 2 ตัวนี้นะคะ แล้วก็เมนูที่ 3 ก็คือจะเป็นเมนู A Tab ก็คือในกรณีที่ว่า เราเนี่ยค่ะ แบตเตอรี่ต่ำนะคะโอเค นกฮูกเริ่มแบตเตอรี่ต่ำต้องรีบไปเร็วๆนะคะ อันที่ 3 ก็คือจะเป็นแบบในกรณีที่ว่า เราเนี่ยค่ะต้องการที่จะโชว์พวกนำเสนอแชร์หน้าแชร์พวก YouTube อะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นแท็บด้านบนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะ ดูแบบแรกก่อนทั้ง 3 แบบ Your entire screen ให้เราคลิกไปที่หน้าจอนะคะ หน้าจอตอนนี้เราก็คือจะเห็นเนี่ยเป็นแบบนี้เราก็คลิกเลือกได้เลย ก็คลิกคำว่าแชร์นะคะ โอเค นักเรียนทุกคนในห้องนะคะก็จะเห็นเป็นหน้าจอ เดี๋ยวมาดูเครื่องนักเรียนก็จะเห็นเป็นเนี่ยค่ะ นักเรียนในห้องก็จะเห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์อยู่ในปัจจุบันนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้นี่เครื่องนี้แทนด้วยนักเรียนนะคะ โอเค ต่อไป โอเค กลับไปนกฮูกเหมือนเดิมอ้าวต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะหยุดแชร์ก็ให้เรากดที่คำว่า stop presenting นะคะ โอเคก็จะหยุดการนำเสนอกลับมาหน้าจอนี้นะ ต่อไปนะคะ กดแชร์ window นะคะ ก็คือเป็นการแชร์หน้าต่าง แต่ว่า ก่อนที่เราจะไปกดการแชร์ window ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือแชร์หน้าต่างนั่นเอง เราก็ต้องไปเปิดไฟล์PowerPoint หรือไฟล์ Word หรือ สื่อที่เราเตรียมไว้ต่างๆอะค่ะ เปิดตั้งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคลิกเลือกหน้าต่างกัน เดี๋ยวขอหาไฟล์แป๊บหนึ่งโอเค สื่อวิทย์นะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือจะเป็นไฟล์เหมือนเป็นไฟล์ Acrobat นะคะ จริงๆเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะคะ แต่ก็คือจะโชว์แค่เป็นไฟล์ PDF แล้วกันนะโอเค เราก็เปิดไฟล์นำเสนอของที่เราต้องการจะให้นักเรียนเห็นนะคะ ไว้หลังจากนั้นกลับไปที่ Google Meet นะคะ แล้วก็คลิก Windows มันก็จะมีไฟล์ถ้าเกิดเรามีไฟล์ Word อยู่ มันก็จะโชว์ตรงหน้านี้นะคะ จะมีไฟล์ PowerPoint อยู่ มันก็จะโชว์แสงตรงหน้านี้ตอนนี้เราเลือกไฟล์ที่เราแสดงมาก็คือจะเป็นไฟล์ PDF นะคะ ให้เราคลิกเลือกและคลิกคำว่าแชร์ได้เลย ที่สำคัญก็คือหาหน้าต่างที่เราต้องการจะแชร์ตรงนี้เนี่ยค่ะ ให้เจอนะคะ แค่นั้นเองเจอแล้วก็คลิกแล้วก็กดคำว่าแชร์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในหน้าต่างของนักเรียนนะคะหน้าต่างของนักเรียนก็เหมือนเดิม หน้าต่างของนักเรียนนะคะ ก็จะเห็นไฟล์ที่คุณครูแชร์อยู่ที่หน้าจอเห็นไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นอันนี้ก็ด้านก็จะเป็นนักเรียนนะคะ ด้านบนก็คือจะเห็นไฟล์ สมมุติเดี๋ยวจะลองเลื่อนดูนะ เราก็ลองดูที่จอนะคะ ขอตั้งฝั่งนี้นะ <coughs> เราก็จะเห็น อันนี้เป็นจอคุณครู อันนี้เป็นจอนักเรียนนะคะ เราก็ลองเลื่อน เรากลับมาเลื่อนใน PDF นะคะ เวลาคุณครูสอนก็เปิดไฟล์ใน PDF แล้วก็สามารถเลื่อนได้เลยเห็นไหมในหน้าจอของครูก็จะเป็นพืชและสัตว์ ในหน้าจอของนักเรียนก็จะเห็นเป็นหน่วยพืชและสัตว์นะคะ เลื่อนไปได้เลยนะคะแบบนี้การงอกของเมล็ด อันนี้หน้าจอของนักเรียนก็จะเห็นเป็นการงอกของเมล็ดประมาณนี้นะคะ อันนี้ในส่วนของ ถ้าเกิดเป็นไฟล์ PowerPoint ก็เราก็มาคลิกเล่นใน PowerPoint ได้เลยนะคะ เนี่ยที่อยากให้เห็นเวลาสองเครื่องนะคะ ก็คือเราจะได้เห็นหน้าจอของนักเรียนด้วยนะคะ เวลาเราสอนเนี่ย เราก็สามารถเช็คได้ว่านักเรียนเห็นแบบนี้นะ ก็คือ แนะนำไว้ให้ครูก็คืออาจจะใช้มือถือสักเครื่องหนึ่งนะคะ ในการสอนเพื่อได้เราจะได้เห็นว่างานที่เรานำเสนอไปนะคะ ออกมารูปแบบไหนนะคะ เหมือนเป็นการเช็คการสอนของเราด้วยอีกทีหนึ่ง <coughs> โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะคะกลับมาที่ Meet ต่อนะคะ ตอนนี้ กลับมาที่ Meet พอเราสอนเสร็จแล้วให้เราก็ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ stop presenting หรือว่า stop sharing นะคะstop presenting โอเค มันก็จะกลับมาในหน้าจอหลักแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ <coughs> นักเรียนก็จะไม่เห็นอะไรแล้วงานนำเสนอของเราก็จะหายไป เดี๋ยวเราจะสอนเป็นแบบวิธีของการแชร์ที่เป็นแบบ แท็บบ้างนะคะ เช่นเราต้องการที่จะเปิดเป็นไฟล์ YouTube อะไรเงี้ยให้นักเรียนดูใช่ไหมคะ เป็นไฟล์ที่มันอยู่ใน เปิดแท็บจากตรงนี้ค่ะ แท็บก็คือตรงนี้นี่เอง แท็บสมมติว่าเดี๋ยวจะลองเปิดนะคะต้องเปิดแท็บไว้ก่อนด้วยก่อนที่เราจะไปแชร์แท็บนะคะ เช่นอะไรดีเพลง ร่างกายของฉัน โอเค ซึ่งต้องการเปิดสื่อการสอน อวัยวะต่างๆ ร่างกายของฉันใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเปิดอยู่ใน YouTube เราก็เปิด YouTube ตั้งไว้เลย ตรงนี้เดี๋ยวจะขยายเต็มจอก่อนเลยก็ได้ หรือค่อยมาขยายก็ได้นะคะ เดี๋ยว stop ก่อน เนี่ยก็จะปรากฏแท็บขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บ ก็คือจะเป็นแท็บของ YouTube ใช่ไหมคะ โอเค ให้เรากลับมาที่เราอาจจะขยายเต็มจอไว้เลยก็ได้นะคะ เตรียมนำเสนอเลยก็ได้ โอเค หรืออาจจะย่อหน้าจอเล็กค่อยมาเพิ่มทีหลังก็ได้ เดี๋ยวขอย่อเล็กก่อนนะคะ เพราะเราจะได้เห็นแท็บ เราก็กลับไปที่ Meet ของเรานะคะ แล้วก็คลิก แชร์ Present Now นะคะ Present Now แล้วก็นำเสนอตอนนี้ แล้วก็ไปเลือกที่ A Tab นะคะ เมื่อกี้เราเปิดแท็บไว้แล้ว แล้วก็มาเลือกแท็บหาแท็บที่เราต้องการจะแชร์ให้นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะ ให้เจอ ตอนนี้ก็คือเราเปิดร่างกายของฉันไว้ ก็คลิกที่ร่างกายของฉัน แล้วก็ กดแชร์นะคะ แล้วก็เราก็กลับมา เมื่อกี้ไปที่ Meet แล้วเราก็กลับมาเซตที่ เนี่ย นักเรียนก็จะเห็นตามที่เรา นักเรียนก็จะเห็น เหมือนที่ในจอที่คุณครูนำเสนออยู่นะคะ เราก็กดเล่น กด ขยายหน้าจอได้เลย เพียงเท่านี้ นักเรียนก็จะเห็นงานที่เรานำเสนอนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะ ถ้าเกิดคุณครู โอเค ลองดูเล่นดู
ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า ยิ่งนั้นทำได้
โอเค พอประมาณนะคะ สมมติว่า โอเค นำเสนอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่ Google Meet ของเราเหมือนเดิมนะคะ เราก็อาจจะหยุดเพลงตรงนี้ก่อน หยุดเพลง หยุดการนำเสนอ ไว้นิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเสียงดัง โอเค เสร็จแล้วก็เรามาที่ คลิก ที่ Meet นะคะ แล้วเราก็มาคลิกที่ อาจจะกด จากด้านบนก็ได้นะคะ Stop ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะคลิกตรงนี้อีกหนึ่งทีก็ได้นะคะ เป็นการ Stop การนำเสนอ ก็แค่นี้เอง ก็จะสามารถกลับมาสู่หน้าจอเดิมของเรานะคะ โอเค อย่างอื่นมีอะไรอีกไหม อย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวก็จะไว้บอร์ดอันนี้นะคะ ก็คือในกรณีที่ว่าเราก็สามารถที่จะ ใช้ อะไรนะคะ ใช้ กระดานนะคะ เป็นกระดานที่เราใช้ร่วมกันนะคะ วิธีการก็ ไว้บอร์ด เราก็คลิกเข้าไป โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กลับไปนกฮูกต่อนะคะ ผู้เรียนให้นกฮูกนั่งเรียน กระเป๋านกฮูก โอเค หลังจากนั้น ให้เราไปที่ Start a new whiteboard นะคะ Start a new whiteboard ก็คลิกได้เลย โอเค นะคะ ก็จะปรากฏเป็นกระดานอันนี้มานะคะ อันแรกก็คือจะเป็นปากกานะคะ อันที่2ก็คือจะเป็นยางลบ เดี๋ยวมารู้จักเครื่องมือกันก่อนนะคะ อันที่3ก็คือจะเป็นการเลือกนะคะ select อันที่3ก็จะเป็น stick note ก็คือเป็นการเหมือนแปะโน้ตไว้นะคะ เหมือนเป็นกระดาษ post it อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ หรืออันนี้นะคะจะสามารถใช้คีย์ลัดได้ด้วยก็คือสามารถกด Ctrl นะคะ ที่คีย์บอร์ด Ctrl Shift แล้วก็ตัว P นะคะ ได้เหมือนกัน ต่อไป add image ในกรณีที่ว่าเราอาจจะเพิ่มรูปภาพนะคะ หรือว่าอันนี้เป็นการวาดรูปวงกลม แล้วก็สุดท้าย text box ก็คือเป็นการใส่ข้อความลงไปนะคะ Laser Laser มันก็จะเป็นเหมือนพิงๆ เดี๋ยวค่อยมาดูทีละอันกันนะคะปากกา ก็คือเป็นเขียน สามารถเขียนได้ปกตินะคะ หรือจะเลือกเส้นสีอยู่ตรงไหนนะ ขอขยายเต็มหน้าจอหน่อย โอเค ปากกานะคะโอเค เปลี่ยนสีฟ้าก็สามารถเปลี่ยนได้โอเค อันที่2ยางลบก็ต้องการที่จะลบนะคะ ก็คลิกลบได้เลย อันที่3เป็นการเลือก select เลือก อันที่3ก็คือจะเป็นเหมือนเป็น post it นะคะ <coughs> เช่น คุณครูบอกว่า ให้นักเรียน เช่น คุณครูอยากให้นักเรียนแสดงความรู้สึกวันนี้ นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้ นักเรียน รู้สึก อาจจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ รู้สึกอย่างไร ตอนนี้ <coughs> โอเค ตรงนี้ก็สามารถเลือกสีกระดาษโพสต์อิทได้นะคะครูเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกัน แล้วก็คลิก save เลย มันก็จะเหมือนมีกระดาษมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้มุมด้านล่างขวาก็สามารถยืดย่อขยายได้ ด้านขวาตรงนี้ก็คือสามารถที่จะแก้ไข duplicate ก็คือเป็นการก๊อปอีกอันนึงค่ะได้ แล้วก็แก้ไขได้นะคะ แล้วก็ <coughs> อันที่3ก็คือจะเป็นการลบนะคะ Bring to front ก็เป็นการนำไปไว้ด้านหลัง Bring forward ไว้ด้านหน้าไว้ด้านหลังนะคะโอเค ต่อไป add image นะคะ ต้องการที่จะเพิ่มรูปภาพในกระดานเนี่ย ต้องการสมมติเราจะแชร์ร่วมกันตรงนี้นะคะ ก็คือทุกคนสามารถที่จะเข้ามาร่วมแชร์ได้ ไปเลือก browse เลือกรูปมาสักหนึ่งรูปก็ได้นะคะ สมมติหาพื้นหลังสวยๆ โอเค เช่นประมาณนี้ จะแปะรูปก็ได้ หรือไม่ก็อัน circle นะคะ วงกลม วงกลม เราก็สามารถเลือกเป็นรูปร่างนะคะ วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ได้หมดเลยลูกศรนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้เช่นวงกลมต้องการจะเอาเป็นอะไรนะลูกศรลูกศรชี้นิดนึง ชี้มาที่นี่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถสอนได้ ใช้เป็นสื่อสอนนักเรียนก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะใช้เป็นแบบเป็นกระดานที่นักเรียนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการมาร่วมแชร์ได้นะคะ text box ตรงนี้เช่นนักเรียนต้องการจะพิมพ์อะไรใช่ไหมคะเช่น คุณครูก็อาจจะถามนักเรียนรู้สึกสบายดี โอเคนั่นก็ต่อไปก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะคะ สีฟ้าสีแดงสีเขียว โอเคจากข้างบน เช่นเพิ่มอีกก็คลิกอีกหนึ่งทีนะคะ เช่นรู้สึกหิวแล้ว หิว <laughs> โอเคนะคะ ก็ใส่ไป ประมาณนี้ตรงนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะคะ โอเค อย่างอื่นอธิบายคร่าวๆนะคะลองดูอันนี้เป็นอะไรเป็นเลสเป็นโอเค เป็นอะไรนะคะเลเซอร์ เลเซอร์ โอเค เล่นประมาณไหน โอเค หลังจากนั้นนะคะ สมมติว่ากระดานนี้เราต้องการจะใช้พื้นที่ของกระดานอันนี้เนี่ยค่ะ ต้องการที่จะใช้พื้นที่กระดานอันนี้เนี่ยค่ะ เป็นที่กระดานสำหรับนักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็น สามารถนักเรียนที่จะแปะรูปหรือเอาอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ที่นักเรียน ให้เขียนให้อะไรก็ได้นะคะ เราก็ไปที่ แชร์กระดานเพื่อให้กระดานเนี้ยนักเรียนสามารถที่จะเอาอะไร ทำอะไรกับงานอันตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ไปที่แชร์ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ เปลี่ยนอะไรนะเขาเรียกว่าจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็คือให้เราไปที่ anyone ก่อนนะคะ ตรงนี้ดูว่าทุกคนสามารถที่จะแก้ไขได้ก็เป็น anyone แล้วก็ทุกคนที่ anyone with link ทุกคนที่มีลิงก์แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะแก้ไขได้หรือจะให้ดูอย่างเดียวนะคะ ก็คือแล้วแต่เราเลย โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราไปที่ copy link นะคะโอเค copy link อันนี้นะคะ ก็คือ copy เนี่ยกระดานอันนี้นี่แหละ เราต้องการที่จะแชร์ให้ผู้อื่นเห็นด้วยย่อหน้าลงมานิดนึงกลับมาที่ กล่องข้อความนะคะครูก็แชร์ที่กล่องข้อความได้ทันไหมเนี่ยโอเค กลับมาที่กล่องข้อความนะคะ ก็คือทำไมถึงแชร์ เพราะว่าเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยค่ะ ที่อยู่ในห้อง แชท <coughs> สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถไปสู่กระดานได้ เดี๋ยวจะให้ดูในมุมของนักเรียนนะคะ ว่าทำยังไง โอเค ตอนนี้ก็คือในข้อความก็คือจะมีแชทเข้ามาใช่ไหมคะ ให้เราไปที่ ข้อความในสายนะคะ แล้วก็ให้เราคลิกไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ Jamboard นะคะ แล้วก็เลือกคลิก Jamboard ได้เลย มองเห็นไหมคลิกที่ Jamboard นะคะ อ๋อ ยังไม่ได้ติดตั้งก็ต้องติดตั้งก่อนนะคะ แอปพลิเคชัน โอเค ติดตั้งเรียบร้อย น่าเล่นอยู่นะ แบบถ้าเกิดเราลองใช้ดู 13 กรกฎาคม โอเค อันนี้แล้วกันนะคะ มีเคยลองใช้มาแล้ว โอเค อาจจะแสดงผลฟอนต์น่าจะไม่มีฟอนต์นะคะ ก็คือก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ หน้าจอของเราก็คือก็คล้ายๆกันเลยแค่ว่าหน้าต่างของโปรแกรมเครื่องมืออาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เขียน ก็สามารถเขียนได้ ว้าว อะไรประมาณนี้นะคะ ฟอนต์น่าจะไม่รองรับ น่าจะต้องโหลดฟอนต์อีก โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ โอเค มีอะไรอีกไหม sticky note นะคะ ถ้าเกิดต้องการที่จะแปะโน้ตก็ไปที่บวกนะคะ เครื่องมือเพิ่ม sticky note กล้องคาเมราเลือกรูปภาพนะคะ โอเค น่าจะพอได้ แล้วก็กลับมาที่ Meet เหมือนเดิม โอเค กลับมาสู่หน้าจอเดิมนะคะ กลับไปเป็นนกฮูกต่อ โอเค ในส่วนของเมื่อกี้อะไรเป็นอะไรนะคะ เมื่อกี้เป็นไวท์บอร์ด ต่อไป Change Layer นะคะ ตอนนี้ ในกรณีที่ว่าเราเนี่ยค่ะมี นักเรียนเข้าเรียนนะคะ หลายๆคนก็อ้างอะไรเงี้ย ก็คือเราสามารถเลือกรูปแบบของการแสดงผลได้ โอเค ต่อไปเป็นอะไรคะ Full Screen ก็คือเต็มหน้าจอ ต่อไปอันนี้นะคะ ที่จริงลืมสอนตอนก่อนจะเข้า ก็คือสามารถเปลี่ยน พื้นหลังจากตรงนี้ก็ได้นะคะ เช่นไปทะเล ด้านหลังนะคะ ก็คือจะมีเป็นแบบเหมือนเป็นรูปทะเลขึ้นมาแล้วนะคะ นอกจากเราจะเลือกเป็นรูปไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เราคลิกไปได้เลย โอเค อันไหนก็ได้นะคะ โอ้ สอนอยู่บนตึก โอเค หรือไม่ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ก็คือจะมี ตัวนี้นะคะ ก็คือจะทำให้พื้นหลังเนี่ย ลองดูนะคะ เห็นไหม พื้นหลังก็คือจะแบบเบลอๆนะคะ ลองดูจากปกติ อันนี้คือปกตินะคะ แล้วเราคลิกไปที่เบลอๆ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เบลอๆนะ โอเค พื้นหลังน่าจะพอได้ เอาพื้นหลังอะไรดี เอาสอนบนตึกดีกว่า โอ้ โอเค ต่อไป Caption of report of problem โอเค อย่างอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเค ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ show everyone ก็คือเราต้องการจะดูว่ามีผู้เรียนกี่คนนะคะ ก็สามารถคลิกได้จากตรงนี้ ถ้าเกิดมีหลายๆคนก็จะโชว์แสดงชื่อขึ้นมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่า แถบแสดงผลที่เป็นคนเนี่ยค่ะ สามารถที่เป็นเต็มก็คือน่าจะแสดงได้ 49 คนนะคะก็คือถ้าเกิดมีหลายๆคนเป็นร้อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาดูรายชื่อได้จากตรงนี้นะคะต่อมาอันนี้ก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วก็คือจะเป็นแชทนะคะแชทพิมพ์เช่นเช็คเวลาเรียนนักเรียนมาเรียนค่ะก็ว่าไปนะคะก็สามารถพิมพ์ได้เด็กหญิงอะไรมาเรียนค่ะนะคะคุณครูก็จะสามารถเห็นสามารถเช็คชื่อได้ โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราเรียนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็กดต้องการที่จะออกก็กดวางนะคะในฐานะครูผู้สอนก็เหมือนกันเลยนักเรียนก็เหมือนกันนะคะในฐานะนักเรียนก็เหมือนกันถ้าเกิด เราต้องการที่จะ เรียนเสร็จแล้วนะคะก็กดแค่กดปุ่มวางสีแดงตัวนี้นะคะกดออกแค่นั้นเอง โอเคน่าจะพอใช้งานกันได้แล้วนะคะเป็นการแบบ เร็วๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ